มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบนะวันนี้เราจะมาเล่นหมา เราต้องมีหมวกคลุมผมด้วยนะคะ เพื่อผมจะได้ไม่โดนหมาเนาะ แล้วเดี๋ยวหมา น้องหมาหมาของเราก็จะ ฮัดชิว เพราะว่าผมเนาะ
เราก็จะฮัดชิว
<laughs> แต่ วันนี้เราเตรียมชุดไปด้วยเอาไปใส่ให้น้องหมาอนาถมากๆเลย นี่คือชุด ตอนเด็กของเราแล้วก็กิฟต์เอาไปถือให้น้องก็ สวัสดีค่ะ
เสื้อกันเปื้อนค่ะลูก กันเปื้อนหนูอยู่ไหน
ตอนนั้นไอ้
เอออยู่ใน
ซินดี้เอาไปกัด
สะบัดก่อน
ปิด
โอ้ทอดตันนะ
เดี๋ยว มาทุกคน ทุกคนคะ แม่เอาซินดี้ออกมาค่ะ พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรไปเอาลูก เดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะ คุณแม่คุณแม่เร็วๆถือ
อย่าถ่ายมาทางนี้สิ ไม่ต้องถ่าย
โอเค
เพื่อนๆอย่าถ่ายเดี๋ยวต้องถ่าย เดี๋ยวก่อนนะ
โกโก้วันนี้หนูจะมีชุดใหม่นะ ซินดี้เอ้ยไม่ใช่ซินดี้แม่ถือกล้องให้หน่อยค่ะ โอเคอู้อู้ถือดีๆถือดีๆโอเคโอ้ยซินดี้เราก็จะใส่นี่นะคะผ้ากันเปื้อนนะคะ นะคะคุณผู้ชม อืมมา ใส่ทางหนู วันนี้นะคะเราจะ
เอาเอาตะกร้ามาลูก โอ้ยหนูอย่าเล่นปูน
เธอนั่งไปสลิป
อย่าเล่นปูนโพอยู่ดีๆโพ จะดื้อ
ไอ้เหยียบเท้าซินดี้
โอ้ท่อน้ำแม่ตันนะ จะได้ไปดูข้างหลัง
โอ้ย จับพิษเดี๋ยวจับ
เพชรอะ
พี่เห็น
น้ำหนักเยอะอะเพชร
โกโก้มันนี่เลยเราจะจับแต่งตัวมานะคะ จับแต่งตัวอ้วนเหม็นปากมากเลยค่ะ มามาแต่งตัวกัน ไป เดี๋ยวทุกคนตัดก่อนนะ ตัดก่อนมา สวัสดีค่ะโกโก้เองค่ะ
ไอ้ก็ก็ชุดลายเสือเซ็ก
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูคอลเลคชันก็จะมีกริปด้วยนะคะ
เซ็กซี่ใช่ไหม
นี่นะคะก็จะมีแบบเสื้อเสื้อนะคะ แล้วก็กระโปรง
เดี๋ยวมันก็หลุดนะลูกมันจะหลุดออกจากเออ
ใช่เสื้อนะคะแล้วก็มีหาง
หนูทำไมไม่อุ้มมาคะ
สวยมากสวยเวอร์
เอออุ้มอุ้มอุ้ม
น่ารักมากเลยค่ะ
อุ้มมามันไม่สวย
น่ารักจังเลย
กระโปรงเขาจะหลุดลุง
กระโปรงหนูจะหลุด
น่ารักอันนี้นี่นี่นี่นอนเป็นเด็กเลยอุ้มดีๆสิคะลูก
อุ๊ย
น่ารักอ่ะ
หนู
ว้าย
เป็นเด็กเลย
มีเสียน้อยไอเสียน้อยน่ารัก
เสือน้อยเหม็นปากมาก
ไว้ น่ารักกันสวัสดีค่ะแล้วนะ
มันค่ะ
หนูน่ารักจังเลยลูก
ดูโบดูกิ๊บสิ
ยา หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
แต่หนูต้องอยู่ในกล่องนะลูก
ว้าย
อ่าทุกคนอีโพนี่จะเข้าไปเหรอ อุ้ยเดี๋ยว มันหนักเนาะ หนัก เดี๋ยวจะดิ้นนะสิคะ โอ้ยอย่าใส่มานะ ไททันเอเลนยกหิน
<laughs> น่ารักน่ารัก
ลงไปเกี่ยวหรือไงเธอเกี่ยวเหรอ
ใส่ไหมโพใส่ไหม หลวมมั้งโพอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกันเอ้ยขัน
ตามไปก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
อย่าทำหนูแรงหนูเจ็บแน่ น่ารัก ว้ายมีเสียน้อย
ถ้ามันมีนมอะ นมค่ะนมค่ะ
มีเสียน้อย
ร้องเพลงกันสวัสดีหนูชื่อโก้ วันนี้หนูเป็น เออหัวหน้าห้อง ห้องน้องหมาหมา ห้องนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนโกโก้เป็นหัวหน้าห้องแต่งตัวอะไรเสือ โค้ง เสือดาว สวยไหมคะ ถ้าใครไม่สวยเดี๋ยวไล่ออกห้องนะ
สวยค่ะ
โอเค แค่นี้นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะชื่อโกโก้นะคะเด็กหญิง เด็กหญิงสุภาพรอืมเออสุภาพรก้นหิงนะคะเด็กหญิงสุภาพรก้นหิงนะคะ เออชื่อผู้เล่นชื่อโกโก้นะคะมีกิฟต์ด้วยนะคะโอเคค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ จุ๊จุ๊
พอแล้วไหม
ยูมันจะเป็นยัง
รักเห็นฝากเนื้อฝากตัว
กูมันโนมากูมานีกูมานูก็ฝากเนื้อฝากตัวให้ผู้เพื่อนๆนี้ มาแล้วลูกสุดที่รักของแม่ ไปเล่นกับเพื่อนๆกันนะ อย่าเหยียบขี้นะลูก ว้ายอย่า ทำไมกระโปรงมันเป็นแบบนั้นล่ะลูก
จะเอาไว้ข้างล่างทำไมลูก
ไม่ได้
เอาเป็นวันนี้เขาพิเศษนะอู้ท่านี้สวย
หืม
ว้ายท่านี้สวยมากเลยอะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยสวยกระโปรงเขาจะบานสวย โอ้ยน่ารักจังเลยอะทำไมไม่ทำปกอะคะ
อย่าพึ่งค่ะแป๊บนึงนะ คุณเดี๋ยวสอนคุณแม่ก่อนนะคะสอนทำปกก่อนให้คุณแม่กดตรงนี้นะคะ โอเคเนาะทำ
ไม่มันยังถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออจริงด้วย
น่ารักอะอ่ะ อ่อนอ่อนให้เองจ้ะ
ขาน่ารักดี
สวัสดีค่ะ น่ารักอะ
เอ๊ะ
อ่ะหนูเวียนหัวไหมหนูเวียนหัว
พี่ไม่ใช่แม่ โอ้พี่เพชรพี่เพชรตัวอ้วนลูก
น่ารักอ่ะ
น่ารักขนาดนั้น น่ารักขนาด
มันโดนเปื้อนนะลูก
มาถอดเสื้อ
จะไม่ถ่ายเดี๋ยว
วิธี
ถ่ายปกล่ะ
เดี๋ยว เอเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ เดี๋ยวอย่าพึ่งสิเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่สิ
โอ้ไม่เอา พอแล้วไหมลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณแม่เชื่อหนูกดตรงไม่เกี้
ไม่ก็มันยังไม่เสร็จอาจจะให้ปิดเลยไหม
เธอ ยีไม่ใช่ไม่เสร็จอ่ะกดเลยกดเลย
กดได้เหรอ
ได้
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะทำหน้าเฉยๆ กระโปรงบานๆหน่อยสิคะ
ไม่เป็นไร
มาใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ไกลอะเห็นแต่อะไรไม่รู้ลายเต็มไปหมดอะ หน้าก็ไม่เห็นอะ
โอเค
ไม่รู้นะดีไม่ดีไม่รู้นะทางนี้ไม่เห็นอะ
เรียบร้อยนะ เนี่ยยังยังขึ้นเลยเอ้าถ่ายรูปไปแล้วถ่ายรูปไปแล้วถ่ายไปแล้วคุณแม่แล้วไม่ต้องกดอีกไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดแล้ว
อืม
เออถ่ายต่อ โอ้ยเราจะมาใส่ชุดให้ นี่แกเป็นหัวหน้า ห้องตำแย้หรือไงเนี่ยเป็นก็ไม่ดีถอดชุดเป็นเลยไม่ต้องเป็นเลยนะหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเอากิ๊บมาเลย เจ้าบ้าไม่ต้องเป็นเลยนะ
อืม
หัวหน้าห้อง ชก ชึก ไม่เป็นไร น้องก็ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เสียดายหรอกเอิมแล้วใครได้เป็นล่ะอ๋อคนนี้ค่ะ อ๋อคนนี้เหรอโอเค เธอนี่พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร you know
พี่เพชรอ้วนนะลูก
โอ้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  ตัวนี้ ไม่เอาติดกิ๊บก่อนค่ะ
โอ้ทิ่มตานะลูก
ติดกิ๊บไม่อยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่งๆเมืองอยู่นิ่งๆ
มันติดไม่ได้ลูก เพลงพูดกับมันดีๆหน่อย
เราเล่นนะแม่หนูอยู่นิ่งๆหนู อยู่นิ่งๆกันนะคะ นี่นะคะ ชื่ออา สวยโอ้ย โอ้ยกระโปรง
ไม่ได้ลูกเพราะว่าตัวเล็ก
คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยน่าน่าจะเหมาะกับพี่เพชร
ต้องใส่หรอก
มันนี่เลยใส่สาวบ้านโขงก้นทิ้งก้นทิ้งก้นทิ้งเลยค่ะ โอเคเรามีวิธีนะคะ หาหายีไลแจ๊ะ มานี่ หาไทย แจ๊ะ
น้ำจะคว่ำนะลูก
ทุกคนอันนี้คือโพนี่นะอันนี้ไม่ได้ทารุณนะ เอ้ยออกมาเออโอเคน่ารักมากเดี๋ยววันเรามีไอเดียพิเศษเจอสำหรับหมาตรงนี้นะคะก็แค่นี้นะคะ ไอเดียพิเศษก็ ชื่ออยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก่อน โอเคแล้วก็เอากระโปรงออก อยู่ตรงนี้เลยอ่า สวยงามลำแปดมาก น่ารักมากเลย
อ่ะใส่เกาะอกได้ค่ะ
ชุดเดรสค่ะ
ไม่ไม่เกาะเกาะอกเกาะอกก็พอเอ่อเซ็กซี่เซ็กซี่
กระเอิกค่ะ เซ็กซี่เดย์เดย์หรือไม่เซ็กซี่เดย์เดย์เดย์ อีกจะหลุด
ยาย มาอมทำไมลูก
ไม่ได้อม
ก็เธอไปติดหมาแล้วอะ
เซ็กซี่เดย์เดย์หรือไม่ใช่เด็ก
เบาๆหน่อยสิ
ดูถ่ายให้ดู
อืมอืม ขนเริ่มออกละสองสามวันนะ
โอ๊ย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 
ค่อยๆทำสิลูก
เซ็กซี่เดย์เดย์ อย่าเยี่ยวนะ
เดี๋ยวกระโปรงเปื้อนนะ
โอเค วันนี้มี Beauty Blogger มาแนะนำหนูนะคะ เอาอันนี้ อันนี้ใครให้เอาไว้ตรงนี้ฮะ Beauty Blogger นะฮะ มันนำโอ๊ย
เหยียบอะหนูเหยียบอะ พอแล้วลูกไป
ไม่เอาอย่าพึ่งสิ แป๊บนึงนะคะเรามีสูตร Beauty Blogger ใหม่
แม่จะรีบไปดูข้างนอกเลยมัน
เออแป๊บนึงค่ะดู
ท่อมันตัน
นี่นะคะ เอาใส่ลงไปให้หมดเลย อ่า Beauty Blogger มานี่ มาถ่าย มาถ่ายสิ คนก็ปากถ่าย ใส่นะคะใส่เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายไว้ตรงทิ้งไว้ตรงนั้นนั่นแหละ ถ่ายทิ้งไว้ตรงนั้นนั่นแหละนะ คุณแม่ทุกคนค่ะก็ เอาใส่ให้เต็มนะคะแล้วก็ดูดน้ำมาหนึ่งลิงแล้วก็หยดลงไป ใส่เยอะๆเลยแล้วก็คนอันนี้เมื่อวานก็ทำนะแต่ว่าเวลาเราเล่นถึงจะทำนะคะเพราะว่าต้องแบ่งเวลาเนาะถ้าแบบทำแบบนี้ให้ทุกตัวก็คือแบบไม่ได้เนาะเวลาตอนเย็นอะเราถึงจะทำให้ตอนเล่นน้องหมาหมา แต่ถ้า ปกติตอนเช้าก็เอาอาหารเม็ดปกติให้มาเลย ใส่ให้มันชุ่มเลยและอันเนี้ยก็แค่ใส่ผสมเฉยๆเดี๋ยวจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเดี๋ยวไปดูดน้ำแป๊บ อ่ะ เอาน้ำนะคะ มาหยดหยดตามเม็ด นะค่อยๆใจเย็นๆไม่โดนไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆหยดแต่ถ้าใครใจร้อนก็ใส่มันให้หมดเลยค่ะ อืม แล้วก็รอ ให้มัน ฟูตัว สักแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งรอก่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พอรอเสร็จปุ๊บเนาะเราก็ได้แล้วเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปิดประมาณนี้เนาะโอเคแล้วหมาก็จะชอบแล้วเราก็ใส่เพิ่มไปเลยแล้วก็คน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 แบบนี้นะคะหมาก็จะชอบนะคะมามากินกันเลยนะคะหมาชอบ นี่นะคะหมาแย่งกันกินเลยค่ะ ซึ่งตัวที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นซินดี้นะคะโอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะแล้วก็ปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะบ๊ายบาย